ติดตาม NBT ทั่วไทยกันต่อนะครับผู้ชมครับช่วงนี้มะพร้าวและกะทิสดราคาแพงนะครับมะพร้าวจึงกลายเป็นของที่มีมูลค่าและบางพื้นที่เริ่มมีการขโมยมะพร้าวเกิดขึ้นนะครับล่าสุดที่สตูลมีโจรย่องเข้าไปขโมยมะพร้าวในร้านขายกะทิสดหายไปกว่า 10 ลูกครับเรื่องราวและเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่และแจ้งเตือนกันผ่านสังคมออนไลน์ในจังหวัดสตูลนะครับหลังจากเจ้าของร้านขายกะทิสดรายหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาได้เผยแพร่คลิปจากกล้องวงจรปิดครับมีชายลักษณะผิวคล้ำย่องเข้าไปหลังร้านและขโมยลูกมะพร้าวที่ปอกเปลือกไว้แล้วไปกว่า 10 ลูกซึ่งช่วงนี้มะพร้าวออกสู่ตลาดน้อยและราคาก็สูงด้วยครับคุณสบายแพรวิเชียรรัตน์เจ้าของร้านขายน้ำกะทิสดเนี่ยเปิดร้านบริเวณใกล้สี่แยกเจ๊บิลังตำบลพิมาน
เอาครั้งเดียวหรือมาเอา ในวันก่อนจากนี้ ไปกี่ครั้งแล้วเพราะว่า
อำเภอเมืองสตูลครับเธอเล่าว่าปกติที่ร้าน
สังเกตดูแล้วว่ามันน่าจะหายไปหลายครั้งแล้ว
มีลูกน้องประจำร้านไว้1คนนะครับก่อนหน้านี้สังเกตพบว่ามะพร้าวที่ทางร้านไปหาซื้อจากสวนไปไว้ที่ร้านนี่แหละครับเริ่มหายบ่อยและตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะเป็นคนในร้านหรือไม่จึงติดตั้งกล้องวงจรปิด กระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนช่วงประมาณ 4 ทุ่มจึงเห็นว่ามีชายคนหนึ่งย่องเข้าไปหลังร้านและไปรื้อค้นข้าวของภายในร้านและขโมยของในร้านไปครับ
มาก็คือมาดูใน กล่องเงิน กระปุกเงินว่ามีเงินไหมแต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้วางเงินเอาไว้เลยก็สิ่งที่ได้ไปก็คือไข่15ฟองในตู้เย็นแล้วก็ได้เป็นยาคูไป6ขวด แล้วก็หลังจากนั้นก็มาตักข้าวไปกินซึ่งเอาถาดของเราใส่ข้าวไป
อืม
เราก็เลยได้พบว่าอ๋อถาดเราหายไปเพราะว่าขโมยเอาถาดไปใส่ข้าวตักแกงไปกินเรียบร้อยแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มาอีกรอบนึงมาเอามะพร้าวอีก
อืม อืม
ประมาณ 10ลูก
อืม
แต่ 10ลูกนั้นน่ะก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามาเอาครั้งเดียวหรือมาเอาในวันก่อนจากนี้
อืม
ไปกี่ครั้งแล้วเพราะว่า
อืม
สังเกตดูแล้วว่ามันน่าจะหายไปหลายครั้งแล้วให้เป็นข่าวคือเตือนภัยกับ
อืมอืม
ชาวบ้านหรือคนเป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยก็คือให้ระวังก็คือให้ล็อกกุญแจอย่างดีจะเข้าจะออกเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
วางของอะไรให้ดีเนาะเก็บไม่ให้เขาสามารถขโมยไปได้
ด้านชาวบ้านที่อาศัยย่านสี่แยกเจ๊บิลังและใกล้ร้านขายมะพร้าว เล่าว่าช่วงนี้จังหวัดสตูลมีคนเร่ร่อนอาศัยจำนวนมากครับจึงต้องระวังเป็นพิเศษอยากให้ตำรวจเข้าไปดูแลตรวจตราในพื้นที่บ่อยๆครับ
โจรเยอะช่วงนี้
อืมค่ะ
คนเร่ร่อนเยอะสตูลต้องปิดประตูล็อกให้ดี แล้วก็ทรัพย์สินมีค่าก็เก็บกลับให้หมด
เจ้าของมะพร้าวยืนยันนะครับว่าไม่ไปแจ้งความในกรณีนี้คุณผู้ชมครับแต่จะระมัดระวังให้มากกว่านี้และให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับแต่หากพบว่า ครั้งต่อไปถ้าคนร้ายคนเดิมมาก่อเหตุซ้ำอีก จะ ไม่ยกเว้นครับดำเนินคดีทันทีครับ
นางเป็นวิทยากรด้วย